สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด กัปตันสาวเล่าอาการแพ้วัคซีนโควิด ผื่นแดงขึ้นแน่นหน้าอก เผยถ้าเลือกได้ขอยี่ห้ออื่น ผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งที่ทำอาชีพกัปตันสายการบินแห่งหนึ่ง เขียนเล่าประสบการณ์การฉีดวัคซีนโควิด ที่เกิดผลข้างเคียงตามมา ทำให้ต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล ความว่าหรือเราจะแพ้ ตอนแรกก็ว่าจะไม่เขียนเรื่องนี้ เพราะเพื่อนบอกว่าลงโพสต์ไปอาจจะวุ่นวาย มีคนถามเยอะแยะเดี๋ยวโดนจับไปตรวจ แต่คิดไปคิดมาเขียนดีกว่า จะได้ช่วยเตือนเพื่อนๆ แล้วถ้าใครจะจับเราไปตรวจ เพื่อพัฒนาวัคซีนให้มีประสิทธิภาพที่ดีกว่านี้ เราก็ยินดี ไม่ได้ว่าซิโนแวคไม่ดี แค่เล่าผลข้างเคียง ที่แพทย์สันนิษฐานเฉยๆ บริษัทซิโนแวคหรือตัวแทนอย่ามาฟ้องร้องกันนะคะ บอกตรงๆ ตอนนี้ไม่มีบิล ไม่มีเงินจ่ายค่าทนายค่ะ วันที่ เก้า เมษายนได้ฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มที่หนึ่ง ไม่มีอาการใดๆ ไม่ปวดแขน ไม่อ่อนแรง ไม่ง่วง ไม่หิวคือเพื่อนคนอื่นที่ฉีดมีอาการเล็กน้อย แต่เราคือชิลมาก วันที่ สามสิบ เมษายน ก็ทำตัวปกติก่อนไปฉีดวัคซีนเหมือนวันแรก แต่ไม่กินชา กาแฟ เครื่องดื่มชูกำลัง ตามที่หมอแนะนำ นอนหลับเพียงพอ กินน้ำเยอะหน่อย แล้วพอฉีดก็ไม่มีอาการเช่นเดิม ก็คิดว่ากูรอดละ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ไม่มีอาการอะไร นอกจากปวดหน่วงๆ แขนข้างที่ฉีด แต่เข็มแรกไม่มีอาการนี้นะคะ วันที่ สอง พฤษภาคม แขนหายปวดละออกกำลังกายปกติ โยคะ เวทได้ พอตอนบ่ายสามเริ่มคัน มีตุ่มเล็กๆ ก็คิดว่ายุงกัด เพราะช่วงนี้ฝนตกบ่อย น้ำขังเยอะ ยุงก็เยอะตาม ก็คิดว่าทำไมวันนี้ โดนยุงกัดบ่อยจังวะ กัดทั้งตัว ตอนทุ่มหนึ่งอาบน้ำ เฮ้ยเฮ้ย มันไม่ใช่ยุงกัดแล้ว กูเป็นลมพิษ ที่รู้เพราะสมัยก่อนเป็นภูมิแพ้ ลมพิษขึ้นบ่อย เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว หมอบอกว่าภูมิแพ้แก้ได้คือ ต้องออกกำลังกายสร้างภูมิหลังจากวันนั้นก็ออกกำลังกายมาตลอด ก็ไม่เคยเป็นลมพิษอีกเลย กินยาแก้แพ้ ซี พี เอ็ม ระหว่างรอยาออกฤทธิ์ ก็ไลน์ถามเพื่อนสนิทที่เป็นหมอก็ดูอาการต่อไป ผ่านไปสามชั่วโมง ทำไมยาออกฤทธิ์ช้าจัง จากผื่นยุงกัด ผิวหนังเริ่มบวมแดงเป็นบริเวณกว้าง ขึ้นทุกที่ แขนขาหน้าตูด ที่สำคัญคือเริ่มแน่นหน้าอกหายใจไม่เต็มที่ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นผลข้างเคียง หรือเรานอยไปเองก็เลยให้น้องสาวขับรถพาไปส่งโรงพยาบาลใกล้บ้าน ก็เข้าห้องฉุกเฉิน นอนรอหมอ ต่อไปอีกครึ่งชั่วโมง หมอก็ให้ฉีดยาแก้แพ้บวกสเตียรอยด์ ก็หายคันลดลง หายใจดีขึ้น ตุ่มไม่หาย แต่หมอให้กลับบ้านไปดูอาการต่อ หมอก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากการแพ้วัคซีนหรือเปล่า เลยให้คุยกับเภสัชกรดู พอเภสัชมาก็บอกว่านี่น่าจะเกิดจากการแพ้วัคซีนแหละค่ะ บางคนก็ไม่มีอาการทันที ตัวซิโนแวคเนี่ยผลข้างเคียงออกช้าก็ให้ส่งรายละเอียดลงหมอพร้อม พยายามกดแล้ว มันไม่ไป หมอเลยบอกว่าสงสัยวันนี้หมอจะยังไม่พร้อม หมอยังบอกว่าดีนะคะแพ้แค่นี้ ไม่ฉีดแล้วปากเบี้ยว แขนอ่อนแรง ขาเดินไม่ได้ อย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่าเราแพ้ซิโนแวค คราวหน้าฉีดอีกก็เอาตัวอื่น ถ้าเลือกได้อะนะ พูดแล้วหมอก็น่าเจือนๆ เอาจริงๆ ถ้าให้เลือกวัคซีนได้ ก็คงไม่ฉีดตัวนี้ แม้วัคซีนทุกตัวจะมีผลข้างเคียงแบบเดียวกัน ก็ขอเลือกตัวที่มีประสิทธิภาพมากกว่านี้ แต่ในเมื่อมันเลือกยี่ห้อวัคซีนไม่ได้ มีทางเลือกให้แค่ฉีดกับไม่ฉีด ก็คงเลือกที่จะฉีดนะ เพราะก็ไม่รู้ว่าถ้าตัวเองติดโควิด จะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่มีอาการ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีอาการน้อย หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่วิกฤต ขนาดวัคซีนตัวนี้เขาบอกว่ามีอาการแพ้แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เรายังเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ที่แพ้เลย อย่างไรก็ตามจะบอกว่าที่เอามาเล่าให้ฟัง ก็ไม่ได้อยากให้กลัวการฉีดวัคซีนนะคะ ถึงยังไงการฉีดวัคซีนย่อมดีกว่าไม่ฉีด แล้วติดโควิดจนมีอาการสาหัส ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ